สรุปกันให้แน่ชัดกันไปเลยนะคะว่ามีการจ่ายเงินต่อ 5,000 บาทหรือไม่เราไม่ทิ้งกันในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะหลายๆคนยังสงสัยยังได้รับข่าวเก่าๆอยู่ แล้วเงินอะไรที่ต้องได้บ้างนะคะในเดือนสิงหาคม แล้วสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือไม่ว่าพี่น้องเราไม่ทิ้งกันผู้ตกหล่นนะคะ หรือบัตรคนจน แล้วคุณมีสิทธิ์ได้รับอะไรบ้างค่ะ มาฟังในคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ได้ข่าวจากหลายๆสื่อได้ข่าวจากหลายๆแหล่ง แล้วยังงงแล้วสอบถามปุ้ยใต้คอมเมนต์ว่าแล้วสรุปเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาจะมีการแจกต่อไหม 5,000 บาทสำหรับเราไม่ทิ้งกันค่ะ ซึ่งเขาแจกที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 เดือน ซึ่งจำนวนเงินก็ 15,000 บาทก็ค่อนข้างเยอะช่วยเหลือพี่น้องได้หลายๆคนนะคะ หวังว่าพี่น้องคนไทยประชาชนที่ได้รับเงิน 15,000 บาทเนี่ยได้ใช้เงินกันอย่างประหยัดแล้วก็เก็บออมไว้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่คุณได้ข่าวกันมาเนี่ยแจกต่อ 6 เดือนหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ 6 เดือนนี่ก็คือไม่มีเป็นความจริงนะคะ เขาพูดไว้ว่าแจกแต่คือตอนนั้นคือเขาคาดการณ์แต่ก็คือไม่ได้แจก แจกจริงๆก็แค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้กัน 15,000 บาทค่ะ แล้วถามว่ามีการแจกต่อเดือนที่ 4 หรือเปล่า เพราะใครหลายๆคนรอหวังเงินตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วไม่มีแจกต่อเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดใครหลายๆคนสงสัยตรงนี้นะคะ ว่าแจกต่อหรือเปล่า ไม่มีการแจกต่อในเดือนที่ 4 นะคะ เพราะอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยหลายๆคนเข้าใจเงินตรงนี้ด้วยค่ะว่ามีเงินอะไรแจกบ้างค่ะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องทุกคนหายข้อสงสัยตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเขามีการแจกหรือมีการยังไงเพิ่มเติมเนี้ยเดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบค่ะ แต่คุณยังได้สิทธิ์รับสิทธิ์อื่นๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลืออื่นๆ แล้วสำหรับพี่น้องที่มีรอรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ธกส.นะคะ เขาก็ได้เตรียมโอนงวดสุดท้ายให้แล้วนะคะ 5,000 บาท ก็อย่าลืมเช็คกันดูเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้โอนให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรที่ช่วยเหลือตรงนี้เหมือนกันที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงเนี้ยให้ลองสอบถามที่ธกส.หรือเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์นะคะ www เยียวยาเกษตรกร .com ตรงนี้นะคะ เพราะว่าท่านเช็คดูเพื่อที่จะได้รับเงินในตรงนี้ค่ะ บางคนก็ได้รับข่าวหลายๆข่าวหลายๆสื่อนะคะ ก็มาถามในคอมเมนต์ปุ้ยเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะช่วงนี้มีเงินอะไรแจกบ้างเดือดร้อนโควิดจริงๆแล้วสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเป็นแต่ที่ประเทศไทยนะคะก็เป็นด้วยกันทั่วโลกค่ะทุกคนเดือดร้อนกันทั้งนั้นเลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะช่วงนี้ใช้จ่ายกันประหยัดหน่อยนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะไปไหนมาไหนคุณต้องใส่หน้ากากถ้าเกิดคุณไม่ใส่หน้ากากเนี่ยก็จะอาจจะทำให้คุณติดเชื้อโควิดได้ซึ่งเป็นการทำให้คุณ ไม่สามารถออกไปไหนได้ก็เป็นห่วงตรงนี้แล้วก็สำหรับเราไม่ทิ้งกันเนี่ยใครหลายๆคนสอบถามว่าจะมีการลงทะเบียนรอบ2หรือไม่อะไรตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะยังไม่มีการลงทะเบียนรอบ2หรืออย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะคะบางคนหลายๆคนตกหล่นอยู่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ยังพยายามนะคะโอนให้สำหรับคนที่บัญชีไม่ถูกต้องหรืออะไรตรงนี้นะคะถ้าเกิดไม่แน่ใจนะคะให้เข้าไปในเว็บไซต์นะคะเราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะซึ่งเขายังเปิดเว็บไซต์อยู่นะคะซึ่งท่านสามารถเช็คสถานะตรงนั้นได้หรือโทรไปสอบถามเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดูค่ะเพราะว่าเข้าใจเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเพราะบางคนเนี่ยธนาคารก็แบบไม่ตรงไม่รู้จะเช็คยังไงเนี่ยค่ะให้คุณเข้าไป เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันแล้วก็กดตรวจสอบสถานะนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาจะให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักค่ะแล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ลงทะเบียนวันเดือนปีเกิดที่คุณจะต้องลงนะคะแล้วก็กดตรวจสอบสถานะตรงนี้ค่ะก็จะทราบผลการดำเนินงานว่าคุณน่ะ ได้รับสิทธิ์ขั้นตอนการโอนเงินเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วเนี่ยค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่สงสัยในเราไม่ทิ้งกันตรงนี้ถ้าเกิดใครหลายๆคนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือหรือยังไงนะคะคือเขาแจกเฉพาะในกลุ่มที่เดือดร้อนเข้าใจว่าทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดนะคะแล้วก็มาตรา 33 นะคะเงินประกันสังคมตรงนี้ค่ะเขาก็จะแจกให้กับพี่น้องประกันสังคมอยู่นะคะที่ปุ้ยได้ออกข่าวไว้นะคะถ้าเกิดใครไม่ถึงตรงนี้นะคะท่านสามารถเช็คตรวจสอบสิทธิ์ท่านได้เลยนะคะเพราะเขาก็จะช่วยเหลือมาตรา 33 เช่นเดียวกันซึ่งใครหลายๆคนก็สงสัยเนี่ยถ้าพี่น้องคนไหนสงสัยเกี่ยวกับเงินมาตรา 33 ตรงนี้นะคะแนะนำนะคะให้คุณสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะเขาจะได้อธิบายรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนคนไทยค่ะเพราะว่าใครหลายๆคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้ไม่เท่ากันนะคะตรงนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาถามสอบถามปุ้ยในคอมเมนต์ซึ่งปุ้ยก็แบบจะให้คำตอบก็คือให้คำตอบไม่ได้เพราะบางทีข้อมูลเนี่ยข่าวสารเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะปุ้ยไม่อยากให้คุณมาเขียนข้อมูลส่วนตัวในคอมเมนต์นะคะซึ่งท่านสามารถเนี่ยตรวจสอบเช็คสิทธิ์ผ่าน ผ่านได้เลยนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ของท่านนะคะ เช็คที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินช่วยเหลือประมาณ 60,000 คนนะคะ ที่อยู่ในมาตรา 33 แล้วก็ได้เงินช่วยเหลือตรงนี้ไม่ครบ โดยท่านอาจสามารถนะคะเข้าไปเช็คได้ที่แอปพลิเคชัน SSO Connect Mobile นะคะ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถเช็คเงินได้เลยแค่ดาวน์โหลดแอปมาหรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะสำนักงานประกันสังคม เขาจะให้คุณกรอกรหัสและรหัสผ่านตรงนี้นะคะ โดยการเข้าสู่ระบบเนี่ยกรอกบัตรประจำตัวประชาชนลงในหน้าเว็บไซต์ เลือกหัวข้อการตรวจสอบ แล้วก็เช็ควงเงินตรงนี้หรือทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลนะคะ info@sso1506.com หรือว่าคุณสามารถโทรสายด่วนได้เลยนะคะ 1506 นะคะสำหรับมาตรา 33 ให้เขาช่วยเหลือตรงนี้สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างที่ปุ้ยบอกนะคะ ก็อย่าลืมเช็คกันได้ที่ธกส.หรือเข้าไป www เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ ตรงนี้จะได้เช็คกันเลยนะคะ ว่าเงินตรงนี้ใครได้อะไรยังไงบ้างค่ะ เขาพยายามช่วยเหลือเต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนสำหรับเงินนักเรียนหรือเงินนักศึกษาเนี่ยค่าเทอมต่างๆ มีคนสอบถามมาว่าแล้วจะได้เงินไหม ตรงนี้เขายังไม่ได้มีข่าวออกมาอย่างไรนะคะสำหรับเงินแจกช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ก็อยากให้เข้าใจพร้อมๆกันไปเลย เพราะปุ้ยมาตอบคำถามทุกคำถามที่ตอบใต้คอมเมนต์ เพราะบางครั้งเนี่ยคุณสอบถามมาเยอะมาก ซึ่งปุ้ยเป็นคนตอบคนเดียวนะคะ ปุ้ยก็พยายามตอบให้เท่ากับที่ปุ้ยตอบได้ ฉะนั้นปุ้ยก็เลยมาทำคลิปทีเดียวจะได้ตอบให้กับพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะคะ แล้วก็สำหรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณยังได้เงินอยู่นะคะ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ของท่านนะคะ เพราะว่าปุ้ยได้ออกคลิปข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าเงินอะไรบ้างได้รับสิทธิ์ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวปุ้ยจะแปะคลิปไว้หลังคลิปนะคะ แต่วันที่ 1 สิงหาคมเนี่ย คุณมีเงินเข้าแน่นอน 200 ถึง 300 บาท ก็เป็นเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะสำหรับรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าจะได้ 200 หรือ 300 บาท แล้วก็เงินวันที่ 1 อีกสิทธิ์หนึ่งก็คือค่าโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขส.หรือว่ารถ BTS นะคะคุณสามารถใช้วงเงินนี้ได้ 500 บาท ถ้าใครไม่เคยลองใช้นะคะ อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย ลองเช็คดูได้ค่ะ BTS ต่างจังหวัดก็รถบขส.นะคะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางกลับบ้านตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ลองเช็คข้อมูลข่าวสารได้เลยนะคะ หวังว่าในคลิปเนี่ยคงเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนหลายๆคนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงิน 5,000 บาทแจกต่อหรือไม่ คลิปนี้ปุ้ยมาเคลียร์ให้คำตอบนะคะ ไม่มีการแจกต่อในเดือนที่ 4 เดือนสิงหานะคะ แล้วก็ยังไม่มีมาตรการไงต่อเนื่องนะคะ ถ้ามีมาตรการอะไรต่อเนื่องเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งข่าวให้พี่น้อง ขอให้ทุกคนใช้เงินกันอย่างประหยัดนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยค่ะ เป็นห่วงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิดีๆ เวลาประชาชน หรือสิทธิดีๆ เวลามีการแจก มีรัฐบาลแจกเงินแจกอะไรต่างๆ หรือช่วยเหลือในสิทธิ์ต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ปุ้ยจะมารีบบอกข่าวให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ